คุณจะทำการตลาดสินค้าคุณยังไงในแอป Clubhouse ครับ ตอนนี้เนี่ยไม่ต้องพูดนะครับ ทุกคนรู้จักแอป Clubhouse ซึ่งเป็นโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มใหม่ คุณจะทำการตลาดในนี้ได้ยังไงครับ วิธีการทำตลาดในแอป Clubhouse เนี่ยนะฮะ วิธีการที่หนึ่งครับ คืออยู่ที่หน้า Bio Bio คืออะไรครับ Bio คือประวัติของคุณ แอป Clubhouse เนี่ยมันไม่มีหน้าฟีด มันไม่มีหน้าที่เป็น wall ของคุณที่คุณจะโพสต์อะไรก็ได้ครับ เพราะทุกอย่างที่คุณพูดออกไป มันจะหายไปกับสายลมทันที เหมือนกับวิทยุนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งเดียวที่คุณจะปรากฏเป็นถาวรของคุณได้มีอยู่สิ่งเดียวครับ คือหน้า bio คือหน้าโปรไฟล์คุณมันจะมีช่องเขียน bio ซึ่งสามารถเขียนได้ยาวมาก คุณสามารถเขียนว่าคุณชอบแบบไหน เพื่อดึงคนที่มีความชอบแบบเดียวกับคุณเข้ามาครับ คุณสามารถเขียนว่าคุณจะมาเข้ากลุ่มวันที่เท่าไหร่ หรือคุณจะตั้งกลุ่มอะไรบ้าง หรือคุณมีประวัติอะไรบ้าง หรือคุณมีช่องทางการติดต่ออะไรบ้าง คุณขายสินค้าอะไรบ้าง คุณสามารถไปเขียนในหน้าที่เรียกว่า bio ครับ นั่นกลยุทธ์แรกคือกลยุทธ์เขียนใน bio ครับ กลยุทธ์ที่สองครับ คือกลยุทธ์ของการสร้างกลุ่มที่คุณสนใจ สมมติว่าคุณจะขายสินค้า เช่น คุณจะขายสินค้าเส้นผม วันนี้คุณก็สร้างกลุ่มครับ เพื่อให้คนมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเส้นผมครับ เห็นไหมส่วนสินค้าเกี่ยวกับหน้า คุณก็สร้างกลุ่มนะฮะ พูดคุยเกี่ยวกับหน้า คุณก็เข้าไปสร้างกลุ่มเอง หรือคุณอาจจะไปจอยกลุ่มอื่นนะครับ แล้วก็พูดคุย พูดคุยเสร็จปุ๊บ คุณก็อาจจะ tie-in เนียนๆไปกับตัวสินค้าคุณได้ นี่คือวิธีที่สอง วิธีที่สามครับ คือการจัดสปอนเซอร์ จ่ายสปอนเซอร์เลยครับ ตอนนี้เขาก็จะมีหลายๆ คนที่เป็นนักจัดรายการเก่งๆ ที่จัดกลุ่มออกมาเก่งๆ เขาก็จะมีสปอนเซอร์ไปซื้อนะครับ เช่นกลุ่มนี้ sponsor by บริษัทนี้ เขาก็จะพูดสปอนเซอร์ของคุณเป็นระยะระยะระยะ นี่คือวิธีที่สาม และวิธีที่สี่ครับ คือวิธีการเรียกว่า hijack คุณอาจจะเข้าไปเป็นส่วนร่วมของกลุ่มนั้น แล้วคุณก็เอาอะไรสักอย่างไปแจกในกลุ่ม เอา tester ไปแจก เอา เอ่อ premium package ไปแจก เอา Membership ฟรีไปแจก โดยการให้คนในกลุ่มเนี่ยเปลี่ยนรูปภาพให้เป็นรูปของตัวสินค้าของคุณ ให้เป็นรูปของตัวโลโก้ของคุณ ใครที่เปลี่ยนคุณอาจจะแจก ห้ารางวัล สิบ รางวัล ห้า Account สิบ Account นะครับ คุณก็สามารถเข้าไปเขียนตรงนี้ได้ครับ คุณก็จะได้สร้าง awareness ให้คนเป็นที่รู้จัก แล้วคนกลุ่มนั้นเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ในกลุ่มที่มีโอกาสสนใจซื้อสินค้าของคุณด้วย ถึงแม้เขาจะไม่ได้ แต่มันก็สร้าง awareness แล้วครับว่า อ๋อ สินค้าตัวนี้เหรอ เป็นที่รู้จักแล้วนะ ฉันเคยเห็นใน Clubhouse นะ ต่อไปก็มีโอกาสเข้ามาซื้อได้ครับ แล้วก็การที่เข้าไปมีส่วนร่วมเป็นระยะระยะในห้องที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวสินค้าคุณนะฮะ เช่นสมมุติว่าคุณขายสินค้าผู้สูงอายุ ห้องที่เขาคุยเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บผู้สูงอายุนะฮะ คุณก็สามารถเข้าไปสิงในนั้นได้ เข้าไปมีส่วนร่วมในนั้นได้ คุณก็จะกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือกลายเป็น เค โอ แอล Key Opinion Leader ในห้องห้องนั้นครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ฮะ คุณสามารถติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่ง จะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับ ส่งตรงถึงคุณทุกวัน ถ้าคุณไม่อยากพลาด คุณสามารถติดตามที่ Line at sign Bank Supakit ได้ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ